<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงจะนอนอีกแล้วเหรอเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะตอนนี้เรากลับมาอยู่กันใน Stardew Valley นะครับใน part ที่2นะฮะจาก part ที่แล้วนี่เราสร้างรั้วสร้างอะไรไปเสร็จแล้วนะครับ มีจดหมาย <laughs> กดคลิกขวาคลิกขวาดู จดหมาย I keep finding cool stuff โอเคผมไม่อ่านนะครับผม <laughs> ขี้เกียจนั่นเองนะครับโอ้โห กดผิดนะฮะ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราล้อมรั้วล้อมอะไรไปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวโอเครดน้ำต้นไม้ที่คงไม่ต้องนะฮะเพราะว่า วันนี้นี่ฝนเป็นใจนะครับ ตอนนี้ผมมีต้นไม้อยู่ทั้งหมดไม่มีเลยนะครับ <laughs> ผมขอเอาของเข้าไปเก็บก่อนเดี๋ยว ไม่มีนะเดี๋ยวเพราะงั้นเดี๋ยวผมว่า เราจำเป็นที่จะต้อง ทิ้ง <laughs> อันนี้มันขายได้ใช่ไหม ผมขอขายก่อน โอเคผมว่าผมจะต้องคราฟไอ้นี่ก่อนละ กล่องเก็บของนะครับเพราะว่าช่องที่เรามีอยู่ไม่มีอยู่แค่7 8 9 10 11 12 ช่องเองนะครับ มันไม่พอนะฮะ12 ช่องเนี่ย เพราะงั้นเราจะคราฟช่องเก็บของที่เราจำเป็นต้องมี ไหนอะ นี่ไงฮะ50 ไม้นะครับโอเคมีไม้50 ชิ้นหนึ่งแล้ว โอ้เก็บไม้นี่น่าจะได้เยอะนะครับจากต้นไม้พวกนี้ พอดีนะครับจะได้โอกาสเคลียร์สวนไปด้วยนะครับทำงานกลางฝน อ๋อ อ้าวทำไมเก็บไม่ได้ อ๋อช่องเต็มครับเอาอะไรทิ้งดีอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเสียงในเกมมันดังไปผมขอเบาก่อน โอเคใช้ได้ละ ใช้ได้ละ ผมจะทิ้งหญ้านะครับ <laughs> จริงๆหญ้ามันขายได้เอาไปขายก่อน ลืม ตอนนี้เรายังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับหญ้ามากมายนะครับผมขอเอาหญ้าไปขาย แล้วก็ หินด้วยใช่ไหมหินนี่ขายได้ <laughs> ถ้ากูขายหินจะมีคนซื้อเหรอ ขายมันขายได้จริงดิ ขายหินเนี่ยนะ เฮ้ยมัน ตลกไปปะเนี่ย เอามาครับไม้ ผมจะทำอะไรนะผมจะตัดต้นไม้ ใหญ่ๆนะครับ 7 8 9 10 1 2 3 4 และ 5นะฮะเราตัดต้นไม้อย่างเดียวนะครับวันนี้ ผมมาเพื่อฟาร์มไม้ เอาไว้ใช้ในการสร้าง 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหจะเหนื่อยฮะโอ้1 2 3 4 และ 5โอเค ปึ๊บปึ๊บซึบปึ๊บ นับเป็นออกกำลังกายเลย เป็นแบบเต้นแอโรบิก <laughs> ไม้เท่าไหร่นะครับ โอ้เรามีอยู่54นะครับ พอแล้วฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมฟาร์ฟคราฟฟาร์ฟอะไรล่ะ คราฟนี่ก่อนเลย แทนอะไรดีวะ แทนหินฮะหินทิ้งไป แล้วก็ E นะครับ เขาบอกว่า inventory full กระเป๋าเต็มนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวผม ว่าต้องเอาของ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ จะกดนี่ โอเค เอาวางไว้ ตรงนี้ก็ได้ครับ มันวาง ทำไมวางไม่ได้ อ๋อ เรา อยู่ไกลไป <laughs> แต่งบ้านอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอ มันใช้ยังไงวะ ไม่ใช่ นี่ทุบ โอเค ผมว่าผมจะเอาไอ้พวกนี้ฮะ เราไม่ได้ใช้ เราเอาไปเก็บไว้ก่อนนะฮะ เก็บไปหมดไม้ด้วยนะครับ โอ้ผมอะไรเข้าตายวะ แสบตาจัง โอเค หลังจากนั้นเราจะต้อง ไป เคลียร์พื้นที่แถวนี้ต่อนะครับ โอ้แถวนี้มันโล่งแล้วด้วย เพราะงั้น เราจะทำการทุบหิน ผมไม่รู้ว่าหินนี่มีประโยชน์หรือเปล่าครับในการเอาไปใช้งาน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะ ยังไม่เห็นว่าประโยชน์ของมันคืออะไร เพราะงั้น ฟาร์มหญ้า ถางหญ้า ถางให้หมด ถางให้หมด <laughs> กบเปล่าวะ กบใช่ไหม ผมเห็นกบครับ โอเค สบาย ถางหญ้านี่สบาย สบาย สบาย มันเก็บโดยไม่ต้องถางได้ไหมหญ้าเนี่ย เหมือนแบบ Harvest Moon อะยกขึ้นมาเฉยๆอะไม่ได้ <laughs> แบบนี้ก็เปลืองพลังงานดีวะ มันเปลือง energy นี่ครับ ไม่ใช่ อุ๊ย <laughs> ผิด เอาทำไมตีไม่โดน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โอเค 2 3 4 5 5 ดิ ไม้ล้ม เก็บไว้ก่อนนะฮะ ตรงนี้เริ่มโล่งแล้วฮะ โอเค ใช้ได้ละ ผมว่าผมจำเป็นต้องใช้ไม้ในการขยายสวนแล้วถ้างั้นเราสามารถตีกรอบสวนเราได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขยายขึ้นไปนู่นเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีความจำเป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่น่าจะมีนะครับ จากที่ดูแล้วน่าจะเป็นของประกอบฉาก กดผิด ใช่ไหม มันเป็นได้เพียงแค่ของประกอบฉากถูกปะ <laughs> เอาดิสับก็ได้เหรอ 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 ผมว่าต้นไม้นี่เป็นเรื่อง <laughs> ใหญ่เลยนะครับ ต้องรีบจัดการเอา ไม่ใช่ จะถางหญ้าซะหน่อย จะถางหญ้าซะหน่อย ถางหญ้าซะหน่อย โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฟาร์มเรา พวกนี้มันสวยมากนะฮะมันเป็นหญ้าแน่เหรอวะไม่ใช่ดอกไม้นะมันเก็บได้ไหมแป๊บหนึ่ง เก็บไม่ได้ <laughs> เก็บไม่ได้ครับโอเคสรุปมันคือหญ้า แล้วก็ทุบหินตรงนี้เราเคลียร์ทางหมดแล้ว เสร็จแล้วก็ นี่ฮะ ต้นไม้ ผมว่า เราน่าจะได้ทำการตัดต้นไม้กันยาวๆเลยฮะ วันนี้ฝนตกด้วยคงไม่มีใครออกมาจากบ้านแน่นอนครับแล้วเราก็จะไม่ไปหาเขาด้วย <laughs> ตังค์เรายังไม่มีเลยนะฮะโอเค เราต้องทำงานเก็บเงินก่อนนะครับก่อนที่จะไปหาผู้หญิงหาสาวเนี่ย ใช่ไหมฮะ ไปจีบเขานี่ต้องมีตังค์เลี้ยงเขาด้วยนะครับ <laughs> ผมไปไล่ดูรายชื่อของผู้หญิงที่มีในเกมนี้มาจนหมดแล้วนะครับโดยการหาข้อมูลมา รู้สึกว่า จะมีเฮลี่มี โอ้จำไม่ได้วะแต่ผมจำหน้าคนที่สามารถจีบได้ฮะมีจำนวนประมาณนึงนะฮะ พอๆ Harvest Moon เลย โอ้โหเริ่มเหนื่อยนะครับมีขึ้นเตือนด้าน ขวาล่างซ้ายนะครับโอเคเอาออกติดอะไรติดหิน เพราะงั้นผมว่าเราไปนอนดีกว่าวันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำด้วยฮะ นอนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไหนๆก็เก็บมาแล้วฮะหญ้า เอาหญ้าไปขาย หญ้ากับหินเอาไปขายผมอยากรู้เหมือนกันว่าหินเนี่ยมันจะขายได้สักกี่ตังค์วะหรือขายไม่ได้เลย นี่ด้วยฮะอันนี้คืออะไร Coal useful to crafting and อ๋อเอาไว้ครับมันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้ามันจะมีประโยชน์ ถ้าจะมีประโยชน์ก็เอาเข้าบ้านไม่ใช่จะเข้าบ้านไง เข้าดิ เดินไม่ตรงประตูมันก็ไม่เข้าให้นะครับ <laughs> เป็นอะไรที่กวนมากหยวนก็ไม่ได้ เก็บไม้ก่อนเก็บไปให้หมดนั่นแหละเก็บ โอเค เฮ้ย ฝนหยุดเหรออ๋อไม่หยุด เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ กดผิด ผมได้ยินเสียงนกไงไอ้บ้า มันเสียงนกนอกห้อง level up ครับโอ้โห level up แล้ว axe +1เนี่ยโอ้โหขวาน+1เยี่ยมไปเลยทีนี้เราก็ มีหินไหม อ๋อ เราขายอันนี้ได้ อันละ2 บาทครับโอ้โหแซปแล้วก็หญ้า หินโอ้หินได้ก้อนเท่าไหร่อ่ะ หินได้ก้อนละ2 บาทนะครับหญ้าได้อันละ3 บาทแล้วก็อันนี้ได้0 บาทนะครับ Mixed Seed เรียกว่าอะไรเมล็ดรวมเหรอ เมล็ดมั่วๆ ไก่ขันแบบนี้แสดงว่าฝนไม่ตก นะฮะ วันนี้เป็น sunny day อากาศดีดี จำลองชีวิตการอยู่ในบ้าน <laughs> ฟ้าโปร่ง แล้วเราก็ มาทำการ เดี๋ยวผมว่าผมเข้าไปนี่ก่อนดีกว่า รดน้ำนะฮะ ว้า สวยงาม โตมาได้ดูแบบมี สง่าราศี โอ้ผมยืนตรงกลางนี่แบบรดได้หมดเลยในรอบทิศนี่ไงโอ้โห ยอดเยี่ยม 1 2 3นี่ไงรดตรงเท้าตัวเองก็ได้ <laughs> เหมือนอาบน้ำตัวเองเลย แล้วก็1 2และ3ต้องเขย่ง <laughs> ต้องเขย่งรถด้วยนะดู ทำไมครับต้นไม้มันสูงเหรอ ยืนรถธรรมดาไม่ได้ปิดแต่ปิดแล้วออกไงเราเดี๋ยวออกไปก่อนแล้วค่อยปิด ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยไม่ใช่ กดผิด อ้าวไปพรวนดงพรวนดิน ต้นไม้เอาออกไปต้นใหญ่ๆนี่ ทำลายทิ้งไซหมดนะฮะเพราะว่าค่อนข้างเกะกะเลย ไม้ล้ม เป็นการเตือนครับ ไม้ล้ม เอา เก็บโอ้รั้ว <laughs> ดัดรั้วเดี๋ยวโอ้โหแล้วรั้วพังเลย เฮ้ย โอ้โหทุบนี่คือพัง คือไม่มีการ drop ครับไม่เหมือน อะไรนะ ไอ้นั่นน่ะประตูครับประตูพอทุบแล้วมันไอ้นี่ฮะ drop โอ้โหรั้วนี่ไปแล้วไปเลยนะครับอย่าไปพลาดอีก จำได้ว่ามีอยู่ในคลังอยู่นะฮะเพราะงั้นไม่เป็นไร ไม้ล้ม ต้องตะโกนบอกคนรอบข้างด้วยฮะไม้ล้มเนี่ยไม่งั้นจะเกิดซึ่งอุบัติเหตุนะฮะ <laughs> บอกใครว่ามีอยู่คนเดียว โอ้ energy จะหมดแล้วฮะยังไม่ทันได้ไปไหนเลย เอาแต่ทำฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ผมลืมไปเลยนะว่าตาส่งเรามาแบบ connecting people ไม่ได้ส่งเรามาทำฟาร์มอย่างเดียวนะครับโอเค ไอเดียนี่มันคือหิน ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่หญ้า คือเกมนี้มันจะเหมือน Harvest Moon หรือเปล่าครับที่แบบ พอถึงฤดูกาลที่มีไอ้นี่โอ้โห ไม่คิดว่าจะกว้าง นี่เหรอลุงนี่เหรอตาที่แบบ เดี๋ยว ผมลืมครับเมื่อกี้ขวานเราบอกว่าขวานบวก1แล้วใช่ไหมฮะ level up โอ้โหยังไม่พอนะครับ แอคยังไม่พอที่จะแบบทำลายไอ้ ขอนไม้นี้ได้นะฮะ ถางให้หมดถางให้หมดถาง มันมีดอกไม้ขายไหม ที่แบบว่าดอกไม้อ่ะ เอาไว้ปลูกนะฮะ ถ้ามีนี่เยี่ยมไปเลย เราจะได้ทำสวนฟาร์มดอกไม้เราไว้ด้วยนะครับ โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าหมดจากแค่ตรงนั้นนะครับ นึกว่าสุดแค่ไอ้เนี่ยฮะสระน้ำที่จริงไม่ใช่เลยกบ <laughs> กบอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห เหนื่อยครับบอกเลย ใช้เวลาหลายวันแน่นอนนะครับ โอ้ โอ้โห ฝั่งนี้นี่แบบสวนหิน โอ้โห ยังเยอะ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยแทนนะครับ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลย ไม้ล้ม 1 2 3 4 5 เยี่ยม มา ไม้มา แต่ดีเหมือนกันถ้าจะได้ฟาร์มเก็บไม้ไปด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย บอส อันนี้ขายไม่ได้ตังค์ครับ ทิ้งไว้ก่อน ทิ้ง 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 โอเค อันนี้คือ your farm เอาไว้ปลูกต้นไอเนี่ยเหรอ อ๋อ น่าจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ครับ เดี๋ยวลองปลูกดู เก็บไว้ก่อน ผมว่าเราเคลียร์พื้นที่ให้หมดแล้วเราค่อยปลูกทีเดียว โอเคครับ ถ้าปลูกได้อีกก็หมายความว่าเราสามารถ ฟาร์มไม้ได้เรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหมหุยจะหมดลืมดู energy อ้าวขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นทางไหนวะเนี่ย เอา เดี๋ยว อันนี้เรื่องใหญ่ละเดี๋ยว อุ้ย โอ้ยดีนะเป็นประตู เอานี้ไปขายก่อน ทำเงิน อันนี้เก็บไว้ก่อนครับเผื่ออนาคตใช้ เอาประตูมาก่อน โอ้ ประตูพัง กดผิดทุกทีเลยมัน setting ได้ไหมแบบไอ้นี่มาอยู่ตรงเอาไม่เอาจะไปสับไอ้นี่อีกแล้ว นี่ฮะ เอา มาหนึ่งอัน แล้วก็เอานี้เก็บนะฮะหญ้านี่เดี๋ยวเอาไปขาย <laughs> ขายได้ตั้งบาทหนึ่ง ผมใส่ซื้อไปให้วัวนะฮะ <laughs> นี่เรากั้นไว้ก่อน โอเค ต้นไม้รดน้ำหมดแล้วนะครับ เอาหญ้าไปขายแล้วผมว่าก็นอนได้ละ ยังไม่นอนดีกว่า เดี๋ยวเราไป หาคุยกับคนในเมืองดูก่อนนะครับ เรายังมี อ้าว ไม่ใช่ นี่ครับ เรายังเหลือ โอ้ นี่ฮะ นี่ยังไม่ได้เจอเลย นี่คือใคร ทำไมน่ารักจัง ผมทองนะครับ โอ้ยหลายคนเลยนะฮะ อันนี้เจอกันแล้ว ไป เดี๋ยวผมว่าเราไล่ดูตั้งแต่ด้านบนลงมาเลยนะครับ ไปนี่ก่อนเลย บนสุดของเมือง โห นี่ฟาร์มเราโคตรใหญ่ นี่ฟาร์มเราใช่ไหม โห ดูเป็นมหาเศรษฐีทำไมไม่ขายวะ <laughs> ขายแล้วตีพุงสบายแล้วเนี่ยโอ้โห ไป เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรขยับ นกเอ้ยนี่ไง เจอแล้ว อุ๊บ อ๋อชื่อว่าเฮลี่นะครับ โอ้ I am Haley โอเค จะไม่คุยกับเราให้มากกว่านี้หน่อยเหรอวะแนะนำตัวอะไรสองรอบสามรอบ เฮลี่นี่อยู่ด้านบนของสวนนะฮะแล้วก็ ทั้งความด้านบนนี่มีสนามเด็กเล่นเล่นได้ไหม <laughs> ไปรดน้ำทำไมเนี่ยโอ้ หุยด้านในนั้น แดด มันจะเหนื่อยตายปะวะโอ้เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันมาวันอื่น <laughs> ค่อยมาเล่นวันอื่น ไป นี่คือหอนาฬิกา มันล็อกนะครับ นี่เป็นสถานที่ที่แบบไม่ค่อยจะกันดารเลยนะ เดี๋ยว แมปวันนี้เราอยู่แค่ส่วนนี้เองเหรอเนี่ย ขึ้นไปก่อนฮะ ด้านบนนั้นนี่ยังบ่าย 3 โมงเย็นอยู่ฮะ คนน่าจะยังไม่กลับบ้านนะครับ โอเค ฮัลโหลเฮ้ยโอ้ โอ้ยโอ้โหเดินช้าเดินช้าเดี๋ยวรอก่อน please stop ก่อนอย่าเพิ่งไปคุยกันก่อน เหนื่อย โอ้ local ซิน แทงฟัตเป็นหลวงพ่อเหรอไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็น อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะ exhausted โอ้ ประมาณว่าโคตรเหนื่อยนะครับเดินช้าเลย ไม่วิ่งแล้วฮะ เมื่อไหร่มันจะถึงบ้านเนี่ย <laughs> ถึงบ้านสักทีอ้าว ชิปไฮ เดินไหม ถ้างี้มันตันก็มันเข้าไม่ได้โอ้โหเวรละ แล้วมืดแล้วด้วยไปโอ้โหอ้อมไกลไกลเลย โอ้ตายครับตาย 4 ทุ่มแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย ใจเย็นๆเอ้ยตกใจ <laughs> กูตกใจนกโอ้โห ถึงแล้วถึงแล้วรดน้ำแล้วใช่ไหม รดน้ำไปแล้วครับ เข้านอนและ ได้นอนสักที วันนี้ทำเงินได้68 86 บาท โอ้ไก่ขัน อ้าว อ๋อ คือถ้าเราใช้พลังงานจนหมดนี่พลังงานมันจะ refill ไม่เต็มครับมันจะขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวจดหมายที่ส่งมาได้ทุกวันนะ อยากเห็นหน้าไปรษณีย์ ไปรษณีย์คือใคร เดี๋ยว โอ้เก็บได้แล้วใช่ไหม โอ้เก็บได้แล้วฮะ ผลผลิตครั้งแรกรู้สึก ภาคภูมิ <laughs> เก็บหมดเก็บ เอาไปขาย15อันอยากรู้ว่าได้กี่บาท โยน มา เอารดน้ำนะเรายังไม่ปลูกนะครับผมจะรอดูว่าไอเนี่ย เพราะว่าฤดูกาลนี้เรายังไม่พร้อมอะไรเลยนะครับ เรายังไม่ปลูกอะไรเยอะนะฮะ เดี๋ยวรอฤดูกาลหน้าเราจะมาปลูกกันแบบเต็มเต็มไร่ <laughs> เอาให้เต็มฟาร์มแต่ตอนนี้ขอเคลียร์ฟาร์มก่อนเอาไม่โดน มา โอเค เราจะไปพบปะผู้คนก่อนดีไหมหรือจะทำฟาร์มเลย ปิดก่อนเดี๋ยวขโมยเข้า <laughs> เข้ามาขโมยผักปะโถ โจรกระจอก <laughs> ขโมยผักเราไม่ได้นะฮะ มา ผมว่าการถางหญ้านี่เป็นอะไรที่โคตรฟรีแลนซ์ <laughs> โคตรแบบ freedom นะฮะคือมันกวาดทีนึงแล้วมันดูแบบได้เยอะดีเพราะงั้นเราจะถางหญ้าก่อนก่อนที่จะตัดต้นไม้นะฮะถางหญ้าไปก่อน ถางหญ้าไปก่อนถางหญ้าไปก่อนถางหญ้าก่อนถางหญ้าก่อนกว้างกว้าง ไพศาลเหลือเกิน แล้วลุงเราปล่อยทิ้งไว้ลุงหรือตาวะตาดิ ตาเราปล่อยทิ้งไว้ทำไม เราก็ทิ้งให้หลานเก็บเป็นภาระเนี่ยรู้ไหม ทำไมไม่ขายวะทำไมไม่ขาย แม่ ไปทำงานอยู่กับโจจ้าตั้งนานมาโถ เรามาลองใช้วิถีชีวิตแบบ slow life นี่ดูเป็นยังไงอ๋อ ทำไม <laughs> มันไม่ค่อยยุบเลยเวลา ถางหญ้าพวกนี้หรือมันไม่ยุบเลยวะ110นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เราใช้ <laughs> คือเราใช้เคียวนี่มันไม่ยุบเลยใช่ไหมฮะโอเค ปะโถ ลุงงี้ที่กลับมาถึงพาทำงานถางหญ้าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว 9 โมงเช้าแล้วครับ จริงๆผมควรจะไปซื้อเมล็ดผักมาแล้วแต่ว่าอย่างที่ว่าครับฤดูกาลนี้เราจะยังไม่เก็บเกี่ยว สิ่งใด ให้มากเกินความจำเป็นของเรานะฮะ ขอฟาร์มเงินก่อนขอจัดการฟาร์มซะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไล่กันทีเดียวแล้วพวกหินนี่ คิดว่าคงต้องไล่ตีซะให้หมดนะฮะมันเกะกะเอาเรื่องเลย มีคนแคะไหม เกมเนี้ยมีคนแคะไหมเหมือน Harvest Moon อะ ผมว่าเอาโซนด้านบนเรามาไกลเกินไปละ เราต้องไปจัดการโซนด้านบนก่อนนี่ฮะ ไม้ล้มเอาบริเวณใกล้ฟาร์มก่อนฮะ ถางได้หมดจะได้ขยายแบบพื้นที่ในการใช้สอย อ่ะมา รู้สึกขัดใจกับไอ้ตอไม้นี้เหลือเกินนะ <laughs> ตอไม้ตอใหญ่เนี่ยเมื่อไหร่เราจะสามารถ เมื่อไหร่จะสามารถเนี่ยฮะ ทำลายมันอ้าวไม่ใช่ไม่โดน นี่ตีนี่ปะโถ ไม้ล้ม โอเค ได้ซึ่งผลผลิตนะฮะ อุ๊ยลูกนัด เอาหญ้าทิ้งเอานี่ทิ้งไปไม่เอาเอาหินทิ้งไป โอ้ เฮ้ยไม่ใช่หินทิ้งก็ถูกละ เก็บโอ๊กมา แล้วเราก็ไปตีไม้ต่ออันนี้ตีได้ไหมเนี่ยอุ้ย อู้จะเหนื่อยแล้ว พลังงานจะหมดแล้วเราลดน้ำไปแล้วใช่ไหมครับโอเคลดแล้วเพราะงั้นเราจะไปตามหาชาวเมืองก่อน ตอนนี้เรามีโอกาสเสี่ยงนะครับเพราะงั้นผมจะถือ <laughs> นี่ไว้ <laughs> ผมจะถือหญ้าไว้ เพราะถ้าเผื่อกดใช้ไอ้พวกนั้นขึ้นมานี่แบบเป็นอ้าว ฮาร์รี่ปะเนี่ยฮาวี่ปะเนี่ย อ๋อลูวิส <laughs> จำชื่อผิดเนี่ยเพื่อนของตาเรานั่นเองโอ้ไฮ ออมเมื่อกี้ใช่ไหมไม่ได้อ่านฮะ What's an eyesore Pelican Town Community Center อันนี้เป็นศูนย์กลางของ การประชุมอะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs> มีให้ของขวัญเนี่ยลูวิสเอาหญ้าไหม <laughs> เราถือหญ้าไว้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ Now just look at it แชมพูจะประมาณว่าจะ refill จะทำการซ่อมแซมมันน่ะเหรอ ลูวิส Pelican Town could use the money อ๋อ ยังไงเนี่ยผมไม่ได้อ่านจนแบบ เก็ตว่ะ เหมือนว่าจะพยายามจะฟื้นฟูไอ้เนี่ยเหรอ ให้มันกลับมาใช้งานได้ดีครั้งหนึ่งนะครับมันคืออะไรอะพิพิธภัณฑ์เหรอหรือศูนย์ประชุมอะไรประมาณนี้ป่ะ เฮ้ยลูวิสเห็นอะไร หืม What's this ลูวิสเห็นอะไร บอกเรามา นึกเจอเอ้ย <laughs> มีตัวอย่างนี้ด้วยเหรอเกมปลูกผักเอ้ยไปแล้วลูวิสมึงไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ ลูวิสมันอยู่นั่น มันหายไปเมื่อกี้ นี่กูชี้ให้ดู เอา ลูวิสไม่เชื่อกู ลูวิส นั่นมันอยู่นั่นลูวิส <laughs> อ้าว เริ่มอารมณ์เสีย <laughs> ทำหน้ามิ้วคิ้วขมวด Look I think I going to head home I need some lunch กลับบ้านแล้วเหรอใจเย็นลูลิสมึงยังไม่เห็นมัน ลีวิส นายยังไม่เห็น สแตง ปิด เอา What's that ถือหญ้า โอเคเดี๋ยวผมตัด part ไปตรงนี้กันแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again next time Bye ครับเจอกันครับอ๋ออย่าลืมกด Subscribe Like and Share กันไปด้วยนะเว้ย